ตลาดไทยที่นี่บ่แม่นตลาดลาวตลาดลาวบ่เป็นแนวนี้เนาะ แม่นบ่ปะ
ว้าว
โอ้
ไทยก็บ่ระเบียบคือลาวบ่ระเบียบคือนี้ดอก
ตำตำไซมอน
ใช้ผักเทียมป่า
โอ้
เดี๋ยวสิเบื่อหรือบ่เบื่อแล้ว
แซ่บแซ่บแซ่บเลยว่าทำปุ้ยโลด
แกงหน่อไม้เอา
ชื่อผักขม
ฉลองฉลองปีใหม่ลาวน้ำหลัง
กำลัง มาเด้อขยะ
บ่มีเวลามาหากันเนาะ
บ่ บ่มีเวลามาหากันเลยเนาะ
แต่ขนาดไปวัดก็ยังบ่ได้ฮอดแห่นางสังขอกสังขารอีหยังปีนี้
เนาะ
อยู่คิดเชนเนอร์แห่อยู่
อืมบ่ได้เฮ็ดหยังบ่
คิดเชนเนอร์ทิศแล้วดิ
เนี่ยก็จะเฮ็ดพาดีของจันทร์นะ
โอ้ใส่พริกหน่วยบ่น่ะ
เด้อมาเด้อพะยา
บ่
มาเด้อขยะ
ตำไซมอน
พริกหน่วยบ่
บ่
ชุมสุปผัก
สุปปัก
เป็นตอนน้อย
สดๆเด็ก
โอ้ย
เป็นหยังคือตอน
เผ็ดนี่ถือตัวน้ำพริกเลย
บ่เผ็ดหลายนะบ่เผ็ดหยังเผ็ดฮานเวียด
แกงหน่อไม้อีก อืมคุมผักเลย
ลาบกุ้งก็มีพุ่น
เจ้าแบบว่าบ้านเจ้ามีบ่
อันน่ะ
ของกินนั่นละ
เป็น
แจ่วกะปิจำหน่อไม้อีก
หน่อไม้ไล่เด้อนี่นะเอ้ย
อืม แจ่วกะปิอีก
จะน้อยใหญ่
ลาบกุ้งเลย ผักขมแบบ ข้าวเย็นนะ
คือเสียอะไรแต่ข้าวเย็น
เรียนแต่ข้าวเย็น
เขาเห็นนะมึง
เรียนแต่ข้าวเย็น